สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้สุก็จะมาชวนท่านเล่นในหัวข้อใครคนนั้นคิดอย่างไรกับเรา ใช่ เรานึกถึงหน้าเขาเลยค่ะ แล้วก็เลือกตะเกียง 1 2 และ 3 เอามือเลื่อนได้เลยค่ะ ว่ากองไหนที่ท่านอยากจะเล่นอยากจะถาม เชิญเลือกได้เลยค่ะ โอเค เลือกกันแล้วใช่ไหมคะ นั้นก็มาเริ่มต้นกับ กองที่1ก่อน ตะเกียงสีน้ำเงินณตรงนี้ ดูซิว่าใครคนนั้นคิดอย่างไรกับเรา ใช่ เรามาดูกันเลย ทำไมขึ้นมาก็2ดาบเลยล่ะคะ ใครคนนั้นคิดอย่างไรกับเราขอ5ใบจ้ะ เขายัง หน้าปกนะคะ เอาหน้าปก เขายัง คิด2อย่างอยู่ณตรงนี้ ใครคนนั้นเขาคิดอย่างไร เขายังตัดสินใจอยู่ค่ะ2ดาบปรากฏขึ้น เขายังตัดสินใจอยู่ว่า จะมาขอความรักจากคุณอย่างไร ชาวกองที่1ของเรา เขาอยากจะส่งข้อความมาค่ะ ใครคนนั้นน่าจะอยู่ห่างไกลจากชาวกองที่1ของเราค่ะ ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นคงไม่อยากส่งข้อความมาหรอก เขาอยากเริ่มต้นค่ะ อยากเริ่มต้นความผูกพันความรัก อยากขอแต่งงานจาก ชาวกองที่1ของเราค่ะ The World เขาอาจจะอยู่คนห่างไกล อยู่คนละที่เป็นคนห่างไกลจากชาวกองที่1นะ แต่เขา เขารักคุณนะคะ นะ เขารักคุณที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอยู่ระหว่างหนึ่ง แต่ณตอนนี้เหมือนเขาคิดถึงคุณแล้ว อยาก เอาถ้วยมามอบให้คุณหวานๆความรักพูดดีๆ พูดหวานๆสุดซึ้งกับชาวกองที่1ค่ะ แล้วอยากจะเริ่มต้น อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้และดูแลคุณค่ะ The World เขาคิดถึงคุณนะคะ นะ เขาคิดเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะตอนนี้ค่ะ แต่อยู่ห่างไกลกันค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเริ่มต้นอีกไม่นานนี้ค่ะ นะโอเค ขอเพิ่มชาวกองที่1ของเรา เป็นอย่างไรบ้าง อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ว้าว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  The Love ปรากฏขึ้น เขารักคุณค่ะ ใช่ เขาอยากบอกรักคุณ ว่าเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ มีการรอคอยเวลาที่ดีที่จะได้มาเจอกันค่ะ นะ เขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปด้วยดี และอยากบอกว่าฉันรักคุณ ใช่แน่นอนค่ะ นะก็อีกไม่นานเนี่ยค่ะ การเดินทาง กำลังจะเดินทางมาถึงนะ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินทางไปหากันค่ะ นะความรักจะปรากฏขึ้นแล้ว มีอยู่แล้วแต่กำลังจะสมหวังค่ะ ขออีกเด็กหนึ่งค่ะ แล้ว สรุปแล้ว เขาคิดอย่างไรกับคุณกระเด็นออกมาเยอะ เขาคิดอย่างไรกับเรา นะ เขากำลังคิดใช้สมองอยู่ว่าจะทำอย่างไรนะ การเดินทางขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ เขา จะมาหาคุณค่ะ น่าจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ น่าจะอยู่ห่างไกลกันไพ่ชาวกองที่หนึ่งนี่ค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขา รักและอยากสร้างความสัมพันธ์กับคุณค่ะนะเขารักและเขาหึงหวงคุณอยากดูแลคุณอยู่ใน ครอบครัวเดียวกันอยากเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอยากสานสัมพันธ์ ชาวกองที่หนึ่งนี่ดีมากๆเป็นความรักที่ ในอนาคตนี้ค่อนข้างจะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยค่ะนะเขาค่อนข้างเป็นชายรูปงามหรือหญิงรูปงามหุ่นเซ็กซี่ที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณชาวกองที่หนึ่งค่ะเขาคิดอย่างไรเขาคิดดีค่ะคิดว่าคุณเป็นครอบครัวของเขาและเขาอยากจะเริ่มต้นค่ะนะเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณแล้วเขาก็รักคุณมากนั่นคือ เขา คนนั้นนะอยาก คิดยังไงและอยากบอกอะไรกับชาวกอง ที่หนึ่งของเราว้าวเขาคิด ใช่เลยคุณคือเนื้อคู่ของเขาคุณคือคนที่เขาอยากเริ่มต้นด้วยค่ะทุกอย่าง perfect นั้นมาขอสรุปกันสัก5ใบ ชาวกอง ที่หนึ่ง เยอะเกินไป ขอสรุป5ใบค่ะเขาจะกลับคืนมาค่ะน่าจะ ห่างๆกันเขาฝากมาบอกว่าเขาจะกลับคืนมานะเขาจะกลับคืนมาและเขาขอโทษที่เคยทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวังเคยแทงข้างหลังกัน อะไรก็แล้วแต่เขาฝากมาบอกว่า เขาขอโทษและอยากกลับคืนมาค่ะเขากำลังคิดวางแผนไว้ว่าจะกลับคืนมาเขาคิดอย่างไรกับเราก็เขารักเราล่ะค่ะเขารักเราชาวกองที่หนึ่งเขารักและเขาเสียใจที่เคยทำให้ชาวกองที่หนึ่งเสียใจและผิดหวังในตัวเขาขอสรุปอีกสิคะขอสรุป3ใบ เขาจะมาเริ่มต้นค่ะขอความรักครั้งใหม่ ขอความรักครั้งใหม่และก็จะไม่มี3ดาบอีกแล้ว Wheel of Fortune และ เกตไม้เขาจะพยายามทำความรักครั้งนี้ใหม่ค่ะนะเขาขอโทษที่ เคย ทำให้คุณเสียใจเคย หักหลังคุณนะเคยมีมือที่3เข้ามา ใช่แต่ตอนนี้เขาจะเคลียร์ตัวเองแล้วเขาจะกลับมา Wheel of Fortune มาสร้างความสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่ เป็นคนเดิมแต่เป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นคือเขาอยากบอกชาวกองที่หนึ่งค่ะอยู่ที่ว่าชาวกองที่หนึ่งจะให้ อภัยเขาหรือเปล่าที่เขาเคยหักหลังที่เขาเคยซ่อนเร้นปิดบังอะไรก็ล่ะก็แล้วแต่หลายอย่างที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เขาอยากจะกลับมาขอโทษและอยากมาสร้างความ สัมพันธ์ครั้งใหม่โอเคก็อยู่ที่ชาวกองที่หนึ่งของเราจะตัดสินใจก็ถ้า คุณให้อภัยเขาความรักครั้งนี้ก็จะดีเลยทีเดียวค่ะแต่ที่สุดนั้นก็อยู่ที่ชาวกองที่หนึ่งค่ะนี่ในหัวข้อเขาคิดอย่างไรกับเราเขารักคุณค่ะ โอเคสุก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวกองที่หนึ่งเดินทางต่อไปสู่เป้าหมายสู่ความรักที่ยิ่งใหญ่สมหวังทุกอย่างที่อยากได้ดูแลหัวใจและร่างกายของชาวที่หนึ่งให้ดีที่สุด สุดสุขสมหวังนะคะ โอเคขอจบคำทำนายค่ะ ก็มาถึง กับกองที่สอง ของเราในหัวข้อ เขาคิดอย่างไรกับเขา กับเรา เรามาดูกันเลย ชาวกองที่สองเขาคิดอย่างไรกับเรา ใช่ เขาคิดอยากจะ พร้อมเพย์ค่ะ พร้อมเพย์ให้ชาวกองที่สองของเราThe Sun ว้าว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  เขาอยากเริ่มต้นเขารักคุณค่ะเขารักและเป็นห่วงและหวังดีและอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับชาวกองที่สองของเราค่ะ ใช่และอยากเพย์ไพ่ดีหมดเลยชาวกองที่สอง ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเราเขา อยากเพย์ค่ะเขาอยากหยิบยื่นเงินทองความช่วยเหลือข้าวของอะไรก็แล้วแต่เขาอยากจะซื้อให้เขาอยากดูแลทั้งการงานการเงินบ้านรถที่อยู่อาศัยทุกอย่างเลยค่ะเขาอยากดูแลชาวกองที่สองมากๆเลยค่ะนะเขารอเวลาเท่านั้นเองนะ เขารอเวลาที่จะเข้ามาในชีวิตชาวกองที่สองของเราเพื่อมาดูแลนะมาปกป้องมาคราวนี้จะดูแลอย่างเดียวลักษณะหน้า ใคร บางท่านที่มาเลือกนี้อาจจะเคยเพย์กันมาแล้วเคยเพย์เคยใช้จ่ายเงินเคยส่งเสียกันมาแล้วแต่ในวันข้างหน้าก็จะส่งเสียกันอีกค่ะ ดีซะเหลือเกินชาวกองที่สองนี้น่าเลือกเลยจริงๆเนี่ย <laughs> โอ้ดีค่ะนะเขารักคุณค่ะเขาจริงใจกับคุณค่ะละอาแล้วก็จะซื่อสัตย์กับคุณตลอดไป ไพ่ดีดูแลทั้งตัวและหัวใจให้ดีที่สุดนั่นคือเขาอยากบอกคุณค่ะ มาเพิ่มด้วยอีกไพ่เด็กหนึ่งค่ะโอ้ไพ่เด็กที่สองนี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันให้จบว่าจะดีทั้งหมดเลยหรือไม่ ชาวกองที่สองของเรา ขออีก5ใบค่ะThe Emperor ซื่อสัตย์และจริงใจ ต่อชาวกองที่สองใช้สติปัญญาค่ะใช้สติปัญญาเพื่อจะได้คนรักนี่มาเขาต้องใช้สติปัญญาค่ะนะ เขาโอ้กระเด็นออกมาเลย โอเค ขออีกโอ้ยค่อนข้างแรง ขออีกอึ๊บ เขาใช้สติปัญญาอยู่ขออีกใบหนึ่ง เขากำลังใช้สติและมันสมองว่าจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไรตอนนี้เขาอาจจะ กดดันตัวเองอยู่ว่า หยุดก่อนนิ่งๆอย่าเพิ่ง เพผ่านไปเดี๋ยวเขาลุกไหลไก่เรา <laughs> ชอบพูดไม่ ชัดเดี๋ยวเขาลุกไก่เราว่าเราอะรักเขามากเพียงใดอะไรประมาณนั้นค่ะเขาแจ้งทำนิ่งๆนะ น้ำนิ่งมักไหลลึกเสมอ นั่นคือ ใครคนนั้นของชาวกองที่สองของเราเขาทำเป็นนิ่งๆแต่ในหัวใจเขารักคุณหมดใจค่ะ ใช่แล้วรักคุณคนเดียวด้วยเขาจะพยายามเพียร ทำให้ดีที่สุดกับความรักครั้งนี้มาอีกไพ่เด็กหนึ่งค่ะ โอ้โหดีค่ะชาวกองที่สองดี ขออีกสรุป5ใบ เขาคิดอย่างไรกับชาวกองที่สองของเราขอ5ใบนะคะ เขาคิดจะเอาความรักมาให้ นะ เขาคิดอย่างไรเขาก็คิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ perfect ดูดีนะถ้าเป็นแม่ม่ายก็เป็นแม่ม่ายทรงเครื่องมีครบรส เขา คิดอย่างไรกับชาวกองที่สอง เขาคิดจะกลับมาค่ะน่าจะคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วรู้จักกันแล้วรักกันมาแล้วแล้วตอนนี้เขากำลังอยากจะกลับมาเขาคิดจะสร้างความสัมพันธ์ค่ะเขาจะกลับมาและให้ความยุติธรรมนี่นะคะไพ่ยุติธรรมขึ้นแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่กับคุณในความ แสดงออกของเขาแต่ครั้งนี้เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับชาวกองที่สองของเราค่ะแล้วก็มา พร้อมเพย์ค่ะดูซิ6เหรียญอยู่ตรงนั้นมาเพื่อจ่ายคุณอยากได้อะไรฉันจะหามาให้ ใช่และ The Sun ก็อยู่ตรงนั้นเป็นความรักที่มาครั้งนี้เริ่มต้นดีค่ะเขาคิดอย่างไรเขาก็คิด จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับชาวกองที่สองสิคะเขารักคุณค่ะถึงแม้ไพ่ความรักไม่ปรากฏขึ้นแต่ไพ่อ่านแทนกันได้เป็นไพ่รักประกบ หลายอย่างสื่อสารว่าเขารักคุณและเขาจริงใจกับคุณค่ะนะโอเค มาดูอีกสัก 2ใบเขาฝากมาบอกอะไรกับคุณ เขาคนนั้นเขาฝากบอกอะไร เขาฝากบอก อะไรกับคุณคะ เขาฝากมาบอกว่าเขาอยากเป็นครอบครัวอยากเป็นสามีอยากเป็นภรรยาหรือสามีของคุณและเขาฝากมาบอกว่าเขากำลังแอบซุ่มอยู่ว่าเขาจะทำอะไรดีๆกับความรักครั้งนี้เขาแอบอยู่ค่ะเขาอาจจะแอบซื้ออะไรไว้แอบทำอะไรแต่ไม่ได้บอกคุณค่ะนะเขาแอบอยู่แต่สิ่งนั้น คิดว่าเป็นสิ่งดีแน่นอนค่ะเขากำลังแอบอยู่ค่ะยังไม่ได้บอกคุณเขาคงจะเซอร์ไพรส์ค่ะนี่คือชาวกองที่2ของเราก็สุก็ขอให้ชาวกองที่2สุขสมหวังกับทุกอย่างที่ชาวกองที่2อยากได้ความรักที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงอยู่ในมือชาวกองที่2สุขสมหวังตลอดไปค่ะขอจบคำทำนายนะคะโชคดีค่ะ ก็ โอเค เรามาต่อกับ ชาวกองที่3กับหัวข้อ เขาคิดอย่างไรกับเรา ใช่เรามาสแกนกันเลย ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงค่ะ เอียงๆหน่อย ขอ5ใบค่ะชาวกองที่3เขาคิดอย่างไรกับชาวกองที่3คะ เขาคนนั้น เขาคนนั้นคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรล่ะคะเขาคิดว่าคุณเป็นคนดีค่ะคนเก่งนะแต่อยู่เป็นคนที่มี character ดุดุสักนิดหนึ่งเป็นผู้หญิงเก่งหรือเป็นผู้ชายเก่งค่ะมีพลังจิตอยู่ในตัวเองนะมีวาทะที่โดดเด่นนะพูดจริงพูดตรงนะเขาคิดว่าคุณ คิดยังไงกับคุณและเขาก็คิดว่าคุณก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยแล้วเขาก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นแฟนอยากเป็นทุกอย่างเลยนะเขาอยากมีวันดีๆอยากสังสรรค์อยากไปเที่ยวนะ หรืออยากแต่งงานก็ได้อยากแต่งงานกับชาวกองที่3ของเรา นะ แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ยังทำจุดนั้นไม่ได้นะยังไม่ แต่งงานไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่นะที่ติดงับอยู่กับสิ่งเดิมๆอาจจะเป็น ฝ่ายเขาก็ได้หรือฝ่ายชาวกองที่3เองก็ได้ค่ะณตอนนี้ยังไม่ถึงวันนั้นหมายถึงวันแต่งงานเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังติดอยู่นั่นเองค่ะก็มาดูเพิ่มค่ะชาวกองที่3ของเรา เขาคิดอย่างไรกับเรา เขาคิดว่าเราเป็นคนที่ perfect นะเป็นชาวกองที่2ก็คิดว่า perfect เป็น คน perfect นะ อาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วแต่ก็เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงเจ๋งรู้จักใช้เงินรู้จักหาเงินรู้จักดูแลตัวเองนั่นคือความคิดของเขา นะและเขาก็อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์เริ่มต้นนะไอ้ที่แล้วมาเคยทะเลาะกันไปนะเคยมีการทะเลาะกันไปแล้วเขาก็มีการเครียดกับเรื่องนั้นอยู่ว่าการที่ทะเลาะกันไปนั้นเขา เครียดมากเลยว่าชาวกองที่3ของเราจะให้อภัยเขาหรือเปล่านะ จะไปต่อกันได้ไหมความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะมีการทะเลาะ ใหญ่กันเลยค่ะโต้วาทีกันใหญ่เลย ต่างคนต่างไม่ยอมกัน เป็นเรื่องใหญ่ที่ผ่านมาค่ะณตอนนี้ถามถึงความรู้สึกเขาเขายังคิดเรื่องนั้นอยู่ค่ะเขายังคิดยังกลัวชาวกองที่3ของเราอยู่ว่าเอ๊ะจะเข้าไปตอนนี้จะชวนทะเลาะไหม จะได้ทะเลาะกันอีกหรือเปล่าเขาจะชวนเราทะเลาะหรือไม่กลัวเหลือเกินอะไรประมาณนั้นเขาคิดแบบนั้นค่ะ เขาก็ยังกลัวๆอยู่นะแต่ลึกๆแล้วเขาก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้ชาวกองที่3ของเราอยู่นะคะ ของดีๆของดีๆนี่ คงไม่ใช่ขนมไม่ใช่คอฟฟี่อะไรประมาณนั้นแน่ๆเลย นี่ก็เป็นเงินก้อนใหญ่นะเป็นสิ่งของเป็นแก้วแหวนเงินทองเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินอะไรประมาณนั้นค่ะนะเป็นเงินสดอะไรพวกนั้นเลยเขาคิดอยากจะให้ดีๆกับชาวกองที่3ของเรานะคะแต่อีกแนวหนึ่งก็อีกด้านหนึ่งเขาก็ยังกลัวที่ทะเลาะกันมานั่นเองค่ะเพราะค่อนข้างเล่นใหญ่จัดใหญ่ไฟกระพริบ ใช่นะตอนนี้อารมณ์ก็ยังติดอยู่ตรงนั้นว่าโอ้ต้องทะเลาะกันแน่เลยเข้าไปตอนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะโอเคมาขออีก5ใบชาวกอง ที่3ของเราใช้ไพ่อีกเด็กหนึ่ง ว้าวเขาซึมเศร้าค่ะเขาเสียใจ น่าจะเป็นต่างฝ่ายต่างซึมเศร้าค่ะเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่ทะเลาะกันที่ผ่านมาเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ที่ผ่านมาค่ะเขาเสียใจนะคะแต่เขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่เขาอยากจะขอโทษเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาคิดอย่างไรกับเราชาวกองที่3ขออีกใบหนึ่งจ้ะ เขาคิดอย่างไร สิ่งที่หักพังไปแล้วเขาคิดว่าชาวกองที่3ของเราจะไม่ให้อภัยเขาแล้วค่ะนะเขาคิดว่าชาวกองที่3ตัดจบแบบ 100% ค่ะ อันนี้ที่หักพังไปแล้วที่เลิกลากันไปแล้วเขาคิดว่าคงจะ ไม่กลับมาอีกแล้วชาวกองที่3ของเราอาจจะไม่ให้โอกาสเขาแต่เขาก็ยังอยากจะเข้ามาง้อนะคะมาขอโทษขออภัยนะ เขากำลังคิดอยู่จะเข้ามาแบบไหนนั่นเองค่ะนะเพราะ The Tower อยู่ตรงนี้พังกันแล้วจบกันแล้วแล้วจบกันอย่าง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีโต้วาทะกันแบบระเบิดระเบ้งเลยเนี่ยค่ะ เขาตอนนี้เขาก็กังวลอยู่ กังวลมากๆว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม ชาวกองที่3จะให้อภัย เขาคนนั้นหรือไม่ขออนุญาตดูนะคะ ขออนุญาตดูจิตใจของชาวกองที่3ของเราจะให้อภัยไหมโอ้ยชาวกองที่3บอกโอ้ยฉันปวดหัว ฉันปวดหัวฉันให้อภัยเขาดีไหมเนี่ย ปวดหัวเหลือเกินชาวกองที่3ของเราแต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะชาวกองที่3ลึกๆแล้วคุณก็อยากคืนดีกับเขาอยู่นะ ลึกๆแล้ว คุณก็อยากคืนดีทำไมถึงเป็น The Death เพราะอะไรขอขยาย2 1ถ้วย เพราะอะไรทำไม คุณอยากได้ความยุติธรรมจากเขาค่ะนะและคุณถ้าเริ่มต้นครั้งนี้คุณขอเป็นสิ่งที่ดีเป็นความยุติธรรมแสดงว่าที่ผ่านมาเขาไม่ให้ความยุติธรรมกับชาวกองที่3ของเรา เขาก็ยังรักคุณค่ะและคุณก็ยังรักเขาแต่ความยุติธรรมจะได้ไหมจากเขาคนนั้นได้แน่นอนค่ะนะจัสติกเกิดขึ้นอย่างนี้ความยุติธรรมต้องมาแน่นอน และมาพร้อมกับหนึ่งถ้วย คือการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะเข้ามาหาคุณกับคนนั้นแหละ คนที่ตัดจบเทจบกันไปค่ะ มาคราวนี้เขาจะมาเป็น justice เพื่อความยุติธรรมเอามาให้คุณนั่นเองค่ะ สุขอ สรุปให้อีก5ใบนะ ว่าเขามาคราวนี้ เขามาคราวนี้แล้ว จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าใครคนนั้นเข้ามาหาคุณคราวนี้ เขาจะเป็นอย่างไรอีก สรุปจะดีไหมเออเฮอ Devil อ่าฮะ ใช่ เขาคิด 18 บวกกับคุณ เขาหลงไหลคลั่งไคล้ยังไม่ได้คืนดีกัน แต่เขานอนฝันแล้วว่า <laughs> กลับมาคราวนี้ อือฮึใช่ นั่นแหละ ตามที่พูด อือฮึเขาจะเริ่มต้นให้ดี อันนี้คือสุข ขยายให้นะคะ5ใบขออีก2ค่ะ กลับมาคราวนี้ อือฮึ The Star อ่าฮะ ทุกอย่างจะทำให้ดีเหมือน The Star ทุกอย่างจะโปร่งใส ทุกอย่างจะเด่นเป็นสง่า สวยเด่นความรักการงานการเงิน อือฮึ เขากลับมา แต่เขาก็ต้องคิด อยู่นะ ตอนนี้ซ้ายหรือขวาขอขยายทำไมถึงเป็นสองดาบ อือฮึ นั่นไง อ่าฮะ ใช่ พร้อมเพย์มาจบที่พร้อมเพย์ค่ะ perfect ค่ะ เขาก็คิดอยู่เหมือนเขามีอะไรจะให้คุณค่ะ แล้วเขาก็ยังคิดอยู่ให้ดีไหม ใช่ไม่ให้ ให้ 5% 10% 20% คิดมากนะคะ คุณไม่ต้องคิดหรอกค่ะ เพราะไพ่ออกยังไงคุณก็ต้องให้ชาวกองที่3ของเราค่ะ เขาจะมีเงินมาให้ เขาจะพร้อมเพย์ทุกสถานการณ์ เขาจะเป็นตู้ ATM ให้คุณแล้วค่ะ ชาวกองที่3ของเรา ดีใจด้วยนะคะ และตอนนี้ขนาดยังไม่ได้กลับมา ก็คิดเรื่อง 18 บวกกับคุณแล้วค่ะ นอนฝัน คิดก็นึกถึงวาดภาพไป นึกถึงหน้าไปดูรูปของคุณในโทรศัพท์ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น เขาคือ9ถ้วยแต่คุณจะเติมให้เขาเป็น10ถ้วยค่ะนะสิ่งที่เขาผ่านมาในชีวิตนั้นยังเป็นแค่9ถ้วย 9ถ้วยยังไงก็คือ9ถ้วยไม่มีวันเต็ม10ค่ะ แต่ถ้าเต็ม10แล้วมันก็เต็ม10คุณชาวกองที่3ของเราจะเต็ม10ให้เขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น สัญลักษณ์หน้าตาท่าทางของคุณบุคลิกของคุณร่างกายของคุณเขารักคุณสุดหัวใจค่ะ คุณเป็นสเปคของเขา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดท่าทางอะไรก็แล้วแต่ เขาใฝ่ฝันว่าโอ้คนนี้แหละที่จะเป็นคนที่อยู่กับฉันไปจนวันตาย ใช่เขาคิดแบบนั้นค่ะและตอนนี้กำลังคิดเรื่องพร้อมเพย์อยู่ค่ะพร้อมเพย์ว่าจะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ให้ชาวกองที่3ของเรานั่นเองว้าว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  perfect ค่ะ จงรับเขาคืนมาเถอะค่ะนะนี่เพราะว่าเหมือนเขากำลังจะทำตัวว่าเหมือนเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่อย่างนั้นกับชาวกองที่3ของเราค่ะ ดีใจด้วยค่ะนะตอนนี้เขาก็คิดเรื่องกลับมาแล้วมาครั้งนี้จะจัดเต็มเลย <laughs> จัดเต็มเลยดูดิทั้งเรื่อง18บวกทั้งเรื่องพร้อมเพย์ ATM เคลื่อนตู้ขอเป็นกำลังใจให้ชาวกองที่3ของเราดีใจด้วยค่ะรักครั้งนี้คุณสมหวังแน่นอนเขากลับมาเป็นคนดีแล้วค่ะนั่นคือในหัวข้อเขาคิดอย่างไรกับเราเขารักคุณสุดหัวใจค่ะและเขาจะมาเติมเต็มทุกๆอย่างดีกว่าเดิมพร้อมเพย์และจัดเต็มทุกๆเรื่องกับชาวกองที่3ของเราขอเป็นกำลังใจให้สุขสมหวังตลอดไปรักสดใสอยู่ด้วยกันตลอดไปถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตลอดไปและดูแลสุขภาพให้ดีด้วยค่ะขอจบคำทำนายขอบคุณและสวัสดีค่ะ